ด่านโคโลนีซิตี้นะครับ
เอาละครับเริ่มเกมแล้วนะครับ
เริ่มสาดกระสุนยิงกันแล้วโอ้โห แต่ละคนแต่
เรียกได้ว่าโอ้โห
เซฟี่นะครับเซฟี่ไปอยู่ตรงกลางคนแรกเลย
โอ้โหคาครับเวิร์คคลาสเจ็บหนักมากครับตอนนี้
โอ้โดนยิง
อันนี้ทางฝั่งของทีมสำคัญจีนรู้สึกจะครอบคลุมพื้นที่อยู่นะฮะ
ใช่ครับเวิร์คคาร์รู้สึกจะเจ็บหนักเลยครับเนี่ยตอนนี้
ใช่ครับโอ้เมื่อกี้วิ่งเข้าไปรับกระสุนเต็มๆเลยคนเดียวเลยครับ
โอ้เวิร์คคาร์เก็บไปแล้วครับหนึ่งคน
ตัวเอาเรียบร้อยครับหนึ่งศพครับ
หนึ่งศพ
เฟเอ็นเก็บได้ครับหนึ่งศพครับโอ้
ไปต่อไปนะโอ้ตอนนี้อยู่แดนกลางกันนะครับแต่ว่าก็ครับ
เอาครับ
ขยันยิงกันสุดๆเลยตอนนี้
คือตำการการวางตัวของวิงเซโร่กับ พี วี ศูนย์สามนี่วางตัวได้ดีมากเลยครับ
ใช่ครับ อยู่ใกล้ๆกันนี่โอ้โหสบายเลยครับ เอาครับ
เอาครับตอนนี้เฟเซเอเฟเอ็นครับเจ็บหนักครับเอาครับโดนเรียบร้อยครับผม
เจ็บหนักโอ้โหไปแล้วครับ
สองศพโอ้โห ไวมากครับเพียงแป๊บเดียว ศพที่สามกำลังจะตามมาครับเลกอนไนท์ครับเลกอนไนท์
แฟดแฟด เล็กคนไนโอ้โหเล็กคนไนล้มครับโดนยิงล้มไปแล้ว
โอ้โห
หนีทันไหมหนีทันไหมเล็กคนไน เล็กคนไน
เอาครับอามาอามาโลครับผมใช้ทางเซชิลินชนกับโอ้โห
อ้าวอ้าวอ้าวโอ้เล็กโอ้โห โดน โอ้แต่ก็โดนนะครับซาบิเน่คอสโดนเอสซีล้มไปแล้ว
ครับ ซิมฟี่ซิมฟี่เอารอดนะครับซิมฟี่เอาเลย เฟซเอ็น double kill ครับ
อ้าวโอ้โหครับกลับมาข้างหลังเลยครับไหนกับเกือบตายครับอ้าวเซฟี่เซฟี่เซฟี่
เกือบแล้วครับ
ไปแล้วสติพยาบาลโอ้โห
อ้าวโดนเรียบร้อยครับ
แต่เอสซีไปได้นะครับเด็กข้างในเด็กข้างในจะทำไงต่อ ไม่ตายใส่ ใครเนี่ยโอ้โหชาคอส โดนถึงนู่นเลย โอเคครับ
เอาครับตอนนี้เฟซเอ็นหาทางสูงยิงนั่นเรียบร้อยครับ
อ่า เด็กข้างในครับต้องหลบนะครับเด็กข้างใน
อันนี้สามสามครับสามสาม
โอ้โหเด็กข้างในเรียบร้อยแล้วครับ
อะไรคนไหนเรียบร้อยครับโดนเก็บไปหนึ่งศพครับ
อีกสองคนจะรอดไหมอามารุอามารุ
เฟเฟเอ็นโอ้โหเหลือคนเดียวแล้วครับ
อามารุโอ้ไม่รอดแล้วครับหนึ่งคะแน
อามารุ อามารุครับโอ้จบเกมครับโอ้
น
ยหนึ่งแต้ม อ๋อครับตอนนี้ครับ
แซ่ตัวเองแล้วล่ะ